สวัสดีครับ เอฟ ซี ของดาวเรืองสายทองสมาชิกเครือข่ายโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ วันนี้เรามาดู แปลงที่จังหวัดเลยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัดมีดที่สิบนะครับ วันนี้ก็ มาตรวจแปลงนะครับว่าดอกยัง โอเคอยู่ไหมก็ปรากฏว่า ดอกนะครับก็ยังเหลือเยอะมากนะครับก็ยังดกอยู่นะครับ การทำแปลงดาวเรืองในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ถ้ารักษาแปลงให้สะอาดได้ก็จะ สามารถที่จะ ตัดได้นานพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำฝนในการหล่อเลี้ยงนะครับ แต่สำคัญที่ว่าพื้นล่างอย่างนี้นะครับ ที่เราดูเนี่ย เมื่อต้นสูงเนี่ยสูงขนาดร้อย เจ็ดสิบ แปดสิบเซนเนี่ยนะครับ ร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ อย่างต่ำสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนี่ย เมื่อต้นสูงขนาดนี้แล้วนะครับ หญ้าที่อยู่ข้างล่างนะครับที่เอาหญ้านี้ปกคลุมอยู่ มันก็จะทำให้เกิดเชื้อรา ดังนั้นความสะอาดของแปลงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทางโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิด ใส่ใจมากๆเป็นพิเศษนะครับ ขึ้นร่องอยู่ตลอดเวลาพรวนดินอยู่ตลอดเวลานะครับ แปลงนี้ได้ผลดีพอสมควรนะครับก็ตัดได้ขายถึงมีดที่สิบแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ตัดมีดที่สิบเอ็ดอาจารย์จึง มาชมแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดทุกๆคนนะครับถ้าต้องการ ที่จะปลูกดาวเรืองนะครับ ก็ยินดีนะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้าอาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับนะครับ เรามีต้นกล้าพันธุ์ดี เรามีตลาดรองรับตลอดปีเรามีพี่เลี้ยงให้การดูแลรักษานะครับที่จะคอย เป็นพี่เลี้ยงให้ท่านนะครับติดต่อกับอาจารย์สังคมสายทองได้โดยตรงเลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้ามาปลูกดาวเรืองร่วมกันนะครับเพื่อความรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ